เชื่อเลยนะครับว่าหนึ่งในเมนูประจำบ้านของทุกบ้านเนี่ยก็คือข้าวผัดครับนี่เป็นอีกหนึ่งสูตรข้าวผัดที่พลอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับก็มีลูกเล่นกุ๊กกิ๊กอยู่เล็กๆน้อยๆครับข้าวผัดไข่ใส่เบคอนครับ ข้าวผัดสูตรนี้นะครับเราจะมีส่วนประกอบของผักกาดขาวผัดลงไปด้วยนะครับไข่ไก่สองฟองนะครับใส่พาร์เมซานชีสลงไปครับแล้วก็ใช้ส้อมตีให้เข้ากัน ส่วนประกอบของเรานะครับเตรียมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเตรียมตั้งกระทะได้เลยครับ ในการเจียวเบคอนนะครับหรือทอดเบคอนเนี่ยเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเราใช้น้ำสะอาดก็ได้ครับหลังจากที่เราต้มเบคอนสักครู่หนึ่งนะครับไขมันก็จะออกมาในขณะเดียวกันน้ำก็จะระเหยออกไปเดี๋ยวเบคอนของเราก็จะค่อยๆกรอบขึ้นครับ หลังจากที่น้ำระเหยนะครับไขมันก็จะค่อยๆออกมาแล้วครับ น้ำมันจะออกเยอะออกน้อยไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับส่วนของเบคอนที่เราใช้ด้วยครับเบคอนที่พลใช้วันนี้นะครับไขมันไม่ได้เยอะมากนะครับก็จะมีน้ำมันเหลือเคลือบกระทะบางๆแต่ที่เคลือบกระทะอยู่ก็เพียงพอที่จะทำให้เราผัดส่วนประกอบของไข่แล้วนะครับไข่ที่เราคลุกเคล้ากับพาร์เมซานนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปผัดไว้ก่อนไม่ถึงกับต้องให้สุกดีนะครับเอาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้แล้วครับปิดไฟเลยครับ ในกระทะใบเดิมนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปเพิ่มครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่กระเทียมนะครับใส่ขิงผัดไม่ต้องนานนะครับผัดแป๊บเดียวก็หอมแล้วครับ พอเริ่มหอมนะครับใส่ผักกาดขาวครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย ผัดให้ผักกาดขาวพอขึ้นสีเล็กน้อยนะครับ ผักกาดของเราสุกแล้วนะครับข้าวสวยครับถั่วลันเตาครับต้นหอมซอยปรุงรสง่ายๆนะครับโชยุครับบางคนนะครับจะชอบทานอาหารตัดรสชาติหวานเล็กน้อยนะครับถ้าอยากใส่น้ำตาลใส่สักครึ่งช้อนชาได้นะครับเสร็จแล้วนะครับใส่ไข่ที่เราพักไว้กลับลงไปครับ เบคอนครับผลเร่งไฟนะครับเคล้าทุกอย่างให้แห้งดีครับ ง่ายๆครับพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วครับ สูตรนี้นะครับรับประทานกันได้ สองถึงสาม ที่สบายๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติของข้าวผัดนะครับที่มีกลิ่นอายของพาร์เมซานเข้ามาด้วยลองทำกันดูครับ